มันเป็นหนังรวมฮิต ทุกๆอย่างที่คุณจินตนาการได้ว่ามันจะเกิดความชิบหายต่อโลกใบนี้ได้ แล้วก็ขอต้อนรับเข้าสู่รายการตีลังการีวิวนะ วันนี้จะมารีวิว Moonfall ครับ
Are we dead?
No, we are just inside the moon.
That might be the greatest sentence anyone's ever said.
Moonfall นะครับเป็นผลงานผู้กำกับโรแลนด์ เอมเมอริชนะครับซึ่งมีชื่อเสียงโด่งดังมาจากหนังที่เป็นหนังเชิงทำลายล้างโลกนะฮะไม่ว่าจะเป็น ID4 2012 The Day After Tomorrow นะฮะล้วนแต่เป็นหนังที่มีพล็อตว่าเฮ้ยถ้าโลกมันโดนเอเลี่ยนบุกถ้าโลกโดน โลกกำลังจะแตกโลกพลังทำลายเราเห็นฉากระเบิดภูเขาเผากระท่อมในระดับสเกลระดับโลกเห็นนิวยอร์กโดนคลื่นสึนามิซัดอะไรต่างๆคือถ้าเมื่อไหร่ที่คนนึกถึงหนังพวกนี้ชื่อของโรแลนด์ เอมเมอริชจะมาเป็นชื่อแรกนะฮะแล้วก็ Moonfall ก็เป็นหนังที่เรียกว่าเป็นหนังประเภทนั้นพล็อตของหนังเลยคือจะมีดวงจันทร์นะกำลังเหมือนดวงจันทร์กำลังพุ่งเข้ามาสู่โลกแล้วมันมีความลับว่าเฮ้ย นอกจากดวงจันทร์แล้วมันยังมีอะไรบางอย่างติดต่อเข้ามาด้วยประมาณนั้นก็เป็นความลึกลับเลยนู่นนั่นของพล็อตหนังเรื่องนี้นะครับ สิ่งที่ผมอยากจะนิยามหนังเรื่องนี้สั้นๆง่ายๆเลยคือมันคือหนังที่ เป็นหนังที่โรแลนด์ เอมเมอริชมากๆคือ เป็นหนังที่ เหมือนเอาหนังทั้ง3เรื่องที่ผมเคยพูดมาก่อนนั้นคือ ID4 2012 The Day After Tomorrow มายำรวมกันเป็นหนังหนึ่งเรื่องครับเพราะว่าทุกๆอย่างที่คุณคิดว่ามันจะอยู่ในหนังทำลายล้างเรื่องหนึ่งเรื่องนี้มีทั้งหมดนะฮะสึนามิโอ้โหระเบิดใหญ่มาที่เมืองมี แผ่นดินไหว มีหิมะตกมี อุกกาบาตถล่มมีแบบว่าคลื่นแรงโน้มถ่วงผิดพลาดของลงของลอยมีฉากไปอวกาศมี เหมือนจะมีเอเลี่ยนหรือเปล่ามี นี่คือทั้งหมดของหนังเรื่องนี้ครับคือมีทุกๆอย่างที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยหนังภัยพิบัติเรื่องนึงจะมีได้ถ้าเป้าหมายของคุณเลยนะคือเฮ้ย วันนี้เราอยากออกไปดูและอยากไปดูแบบบ้านเมืองโดนถล่มชิบหายรถระเบิดทุกอย่างที่แบบจินตนาการได้ว่าเฮ้ยเราอยากเห็นแบบที่เราเห็นใน 2012 ID4 เห็นใน The Day After Tomorrow ผมแนะนำเลยไม่ต้องคิดอะไรมากไปดูเลยเพราะหนังมันให้แบบนั้นจริงๆครับ มันให้ทุกอย่างที่คุณจินตนาการว่าหนังภัยพิบัติสักเรื่องจะมี CG ดีมากผมพูดได้ว่า CG หนังเรื่องนี้ในฉากที่เป็นฉากทำลายล้างนะไม่มีแบบโอ้ภาพแย่ไม่มีฉากทำลายล้างทั้งหมดฉากออกอวกาศทุกอย่างทำได้ดี แต่ฉากคุยกันเนี่ยไปที่เป็น background ถ่าย green screen เนี่ยคุณจะรู้สึก ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าฉากภัยพิบัติต่างๆโอเคดีเพราะฉะนั้นถ้าใครรู้สึกว่าเฮ้ยผมต้องการแค่นี้ปิดรีวิวเลยแล้วไปออกไปดูได้เลยอันนี้แนะนำแต่ถ้าใครรู้สึกว่าเฮ้ยพี่ CG ดีอย่างเดียวอ่ะไม่พอว่ะ แบบมีอาหารภัยพิบัติอย่างอื่นไม่พอว่ะพี่ผมต้องการเนื้อหาผมต้องการดราม่าผมต้องการ acting ผมต้องการ story ที่ดีมีฉากที่ลุ้นระทึก ก็ต้องบอกว่าหนังเรื่องนี้ไม่มีตรงนั้นนะฮะ มันเหมือนเป็นหนังที่หลุดมาจากโลกที่ 20 ปีก่อนอ่ะผมพูดอย่างนี้ดีกว่าถ้าหนังเรื่องนี้ ถ่ายทำออกมาในปีประมาณปี 2000 2001 2002 ผมคิดว่ามันจะเป็นหนึ่งในหนังที่เป็นที่กล่าวขาน ในแง่ของโหงานสร้างในแง่ของเฮ้ยเราไม่เคยเห็นสิ่งเหล่านี้มาก่อนหู เราไม่เคยเห็นรถยนต์ที่แบบขับแบบพื้นกำลังแตกแยกแล้วมีรถยนต์คันนึงเร่งความเร็วพุ่งแล้วก็ลอย ตกไปอีกฝั่งหนึ่งรถยนต์ที่ตามหลังมาตุ้มระเบิดณปี 2002 โอ้โหมันคงเป็นสิ่งที่แบบเชี่ยคิดได้ไงวะซีนนี้แม่งมหัศจรรย์มากสุดเท่ลุ้นระทึก แต่นี่คือปี 2022 ครับ เราเห็นอะไรแบบนี้มา 20 ปีนะครับเราไม่ตื่นเต้น ตื่นตาตื่นใจกับสึนามิที่เข้าไปในเมืองหิมะ ระเบิดอุกกาบาตพุ่งชนโลกเราไม่ได้ตื่นเต้นกับเอเลี่ยนจะมาบุกโลกอีกต่อไปแล้วเพราะว่าเรื่องราวแบบนี้มันถูกเล่าแล้วซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกมันเหมือนเราได้กินอาหารที่รสชาติดีนะแต่เป็นรสชาติเดิมๆอ่ะ มาจนเรารู้สึกว่าเฮ้ย พอแล้วอ่ะ เราอาจจะต้องการอะไรที่มากกว่านั้นอะไรที่มากกว่านั้นคืออะไรอะไรที่มากกว่านั้นคือ การสร้างตัวละครที่ทำให้เรารู้สึกว่าอยากเอาใจช่วย การสร้างตัวละครที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ย มันจะตายไม่ตายวะมันสร้างสถานการณ์บีบคั้นให้คนดูรู้สึกว่าเฮ้ย ตัวละครจะรอดปะวะเฮ้ยมันจะทำยังไงให้รอดได้วะเฮ้ยมันเจอสถานการณ์อย่างนี้โหมันบีบคั้นมากเลยตัวละครจะเลือกอะไรวะ มันเป็นการสร้างความตื่นเต้นให้คนดูสร้างความกดดันให้กับตัวละครซึ่งมันอาศัยบทภาพยนตร์ที่ มันต้องบีบคั้นต้องมีความซับซ้อนดราม่าอะไรต่างๆซึ่ง ภาพยนตร์เรื่องนี้ไม่มีนะครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้เหมือนเส้นตรงครับ เส้นตรงเส้นหนึ่งที่จะบอกว่าเฮ้ยเราอยากจะมีฉากนี้เราจะทำพาเนื้อเรื่องมาเป็นไง แต่เขาพยายามนะต้องบอกทุกคนว่าเขาพยายามที่จะมีดราม่ามีการแยกฝั่งตัวละครมีนู่นมีนั่นมีเพื่อให้เรารู้สึกเพียงแต่ว่ามันไม่มากพอที่ทำให้เรารู้สึกทั้ง ตัวละคร background ที่ set up ตัวละครเหล่านี้มันก็ไม่มีน้ำหนักหรือมีความลุ่มลึกพอที่ทำให้เรารู้สึกวิธีการถ่ายทำต่างๆก็ไม่ได้มีความลึกซึ้งมากมายรวมถึงการแสดงที่ก็ไปอยู่ในระดับที่พอเล่นได้คือเล่นออกมาแล้วก็เราเชื่อนะแต่ว่าเราก็ไม่ได้รู้สึกผูกพันอะไรกับมันไม่คือดูแล้วรู้สึกโอ้โหแม่งบีบหัวใจว่ะ มันไม่มีช่วงไหนในหนังเรื่องนี้ที่เราทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยโห ซีนนี้แม่งบีบหัวใจเรามากเลยว่ะมันไม่มีเลยนะมันก็เป็นแบบไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเจอนู่นไปเจอนี่โอไล่หลีการตามล่าของนู้นไอพ่อออกอวกาศลูกอยู่บนเมืองนู่นนั่นนี่แล้วก็มีหลายต่อหลายครั้งที่เรารู้สึกว่าเฮ้ย ทำไมไม่ไปกับคนนี้อ๋อ เพราะว่ายานลำนั้นมันจะระเบิดผมคิดในใจอ๋อเดี๋ยวไม่ไปด้วยกันเพราะยานไอ้นั่นมันต้องระเบิดแน่เลยเพราะมันเต็มไปด้วยตัวละครแบบเป็นตัวละครสมทบ30วินาทีต่อมาปุ้มไอ้ยานลำนั้นระเบิดจริงอ๋อพวกตัวเอกก็รอดมันก็เลยแบบเหมือนกับว่าทุกๆครั้งที่เราดูหนังเรื่องนี้แล้วเรารู้เหมือนรู้อยู่หลังหัวว่าไอ้พวกตัวเอกมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอกมันยังไงมันก็ต้องรอดแน่ๆมันก็เลยเป็นแบบนั้นทั้งเรื่องมันไม่มี moment ที่ทำให้ผมรู้สึกว่าโห เฮ้ยมึงตายเลยเหรอวะเฮ้ยมึงฆ่าตัวละครนี้ทิ้งเลยเหรอวะมันไม่มีความรู้สึกนั้นเพราะฉะนั้นหนังเรื่องนี้ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์ที่ สึนามิถล่มอุกกาบาตลุยดวงจันทร์จะพุ่งชนโลกและโอ้โห gravity ทะลุทะลวงคือเหตุการณ์ต่างๆเวอร์มากแต่ด้วยความที่ว่ามันวางแผนว่าโอ๊ยพวกเรารู้อยู่แล้วว่าพวกนี้ไม่ตายอ่ะมันก็เลยทำให้ความลุ้นระทึกเหล่านั้นอ่ะมันหายไปรวมทั้งดราม่าต่างๆที่เกิดขึ้นในเรื่องนี้มันก็ ไม่ได้มีน้ำหนักมากพอแม้ว่าเหตุการณ์ต่างๆรอบตัวมันจะแบบเหตุการณ์ที่มันยิ่งใหญ่มากๆแต่วิธีการเล่าวิธีการ set up หรือวิธีการแบ่งพาตัวละครหรือบทพวกนี้มันไม่ได้บีบคั้นเรามากมายมันก็กลายเป็นว่าเหมือนเราไปดู เหมือนดู festival เหมือนดูแบบ ดูอะไรที่มันแบบ บันเทิงลูกตาบันเทิงโห CG ทำดีมากเลยนะโหเราไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนเลยโห CG ตรงนี้ดีมากเลย CG ดวงจันทร์ดีมากเลย CG นี่รอดีมากเลยแต่ว่าถามว่าระหว่างทางรู้สึกว่ามันลุ้นระทึกไหมโหตื่นเต้นแบบจิกเบาะไหมไม่เลยมันก็เป็นการเหมือนงานโชว์ CG อ่ะมากกว่าเป็นหนังเรื่องนึงแต่อย่างที่ผมบอกถ้าคุณ enjoy CG แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมี CG แค่นี้ผม happy แล้วผมไม่ได้ต้องการอะไรมากไปกว่านั้นผมไม่ได้ต้องการโอ้โหดราม่าเลยผมอยากไปดูหนังเรื่องนึงแล้วก็ไป CG เบาสมองสบายๆไม่อยากเครียด happy ending ทุกอย่างมีความสุขผมว่าเรื่องนี้ก็ไม่ใช่สิ่งที่เลวร้ายนะผมรู้สึกว่ามันก็สามารถเล่าเรื่องได้ในระดับหนึ่งเพียงแต่ว่าถ้าคุณต้องการมากกว่านั้น มันก็ไม่ตอบโจทย์แล้วผมเองก็เป็นหนึ่งในคนที่รู้สึกว่า เราต้องการมากกว่านั้นผมรู้สึกว่ามันเป็นหนังที่ พึ่งพากับ CG แบบโดยแท้พึ่งพากับ CG เรื่องการ ฉากโชว์พวกนั้นโดยแท้โดยที่มันไม่ได้ มีแก่นหรือมีพลังงานที่เป็นความสัมพันธ์ของตัวละครหรือ อะไรบางอย่างที่ผลักดันตัวละครมากไปกว่าเฮ้ยฉันอยากจะช่วยโลกฉันอยากจะช่วยโลกแค่นั้นเองมันสำหรับผมรู้สึกว่า มันซับซ้อนน้อยไปหน่อย คือพูดกันง่ายๆนะพูดกันง่ายๆเหมือนแฟรนไชส์ Fast and Furious ที่หลายๆคนบอกโอ้ยแฟรนไชส์ Fast แม่งมีแต่ขับรถทุกภาคมันก็ขับรถเหมือนกันแต่ผมยังรู้สึกว่าแฟรนไชส์ Fast ในทุกภาค มันพยายามจะใส่อะไรที่เป็นแก่นกลางใส่ภารกิจหรือทำอะไรที่เรารู้สึกได้ว่ามันพยายามจะ เอาดันคือหมายถึงว่ามันพยายามที่จะเหนือกว่าภาคที่แล้วอะ พยายามจะคิด sequence การวิ่งรถที่มันจะแบบเฮ้ยกูต้องคิดในสิ่งที่ภาคที่แล้วไม่เคยทำมากูต้องคิดให้มันดึงแม่เหล็กกูจะดึงอย่างภาคล่าสุดดึงรถทะลุตึกอ่ะกูต้องไม่ถ่ายทำแบบนั้นมันมีความรู้สึกว่าในทุกๆภาคมันมี challenge ตรงนั้นอยู่แม้ว่าท้ายที่สุดแล้วมันก็เป็นหนังขับรถอ่ะแต่มันจะมี challenge หรือมี challenge แบบเฮ้ยกูอยากทำดราม่าแบบดอมมีน้อง ดอมมีน้องเฮ้ยต้องมีดราม่าต้องไปเล่าดอมตอนเด็กมันจะเกิดดราม่าอะไรคือเรารู้สึกว่าเขาไม่ได้บอกว่าเฮ้ยกูทำหนังแค่อยากโชว์ฉากรถแต่กูอยากโชว์ฉากรถที่มันดีมากขึ้นกูอยากทำหนังให้มันดีมากขึ้นโดยการใส่ดราม่าให้มันมีมากขึ้น work ไม่ work ชอบไม่ชอบอีกเรื่องแต่อย่างน้อยมันเป็นหนังเป็นแฟรนไชส์ที่พยายามแต่ Moonfall เป็นด้านตรงข้ามคือ กูมีแค่นี้กูรู้กูจะขายแค่นี้กูก็จะไม่พยายามทำอะไรมากกว่านี้เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณเห็นคือสิ่งที่คุณเคยเห็นมาทั้งหมดแล้วเป็นสิ่งที่คุณชินตาเพียงแต่ต้องถามตัวคุณว่าคุณ happy ไหมกับหนังที่มันให้แค่นี้ถ้ามันให้แค่นี้คุณ happy ไปดูแต่ถ้ารู้สึกเหมือนผมก็อาจจะเก็บตังค์ ไว้ดูเรื่องอื่นหรือเก็บสัปดาห์หน้าหรือ อย่างที่บอกถ้ามีตังค์เหลือเวลาเหลือไม่ได้ซีเรียสไปดูก็ได้มันก็ไม่ได้เลวร้ายมากเพียงแต่อย่างที่ผมบอก มันควรจะเป็นได้มากกว่านี้เท่านั้นเองนะครับสำหรับเรื่องนี้นะ นี่คือทั้งหมดนะฮะของตีลังการีวิววันนี้ถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง jingle bell กันได้นะฮะแล้วนะครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดวันศุกร์หรือวันเสาร์เนี่ยเดี๋ยวจะมีอีกเทปหนึ่งที่เป็นสรุปเลยเรื่องทั้งหมดที่ผมได้ดูที่อาจจะไม่ทำรีวิวแยกนะฮะชื่อรายการว่าดูไรมาเดี๋ยวลอง search ดูก็ได้นะครับในอนาคตกันใกล้นี้ขอบคุณทุกคนที่ตามรับชมอีกครั้งนะฮะถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง jingle bell กันได้วันนี้ผมดีจากตีลังกาดูหนังไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย